สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LaList นะคะ สำหรับคลิปนี้นะ เราจะเข้าร่วมกิจกรรม สามสามสาม Shell หมีมี ของคุณหมีมีซิมนะคะ ก็ไม่รู้จะเข้าไปโหลดทำไมเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> Shell เขาอ่ะก็คือ กล่องสี่เหลี่ยม ขนาด สามคูณสาม จำนวน สาม กล่อง เห็นแล้วก็คือ เอ่อ ยังไงดีนะ ซึ่งกติกาของคุณมีนะคะ ก็เหมือน Shell Challenge ทั่วไป ก็คือห้ามยุ่งกับผนัง แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาคือห้ามสร้างผนังเพิ่ม แล้วก็ในเรื่องของในแต่ละกล่องอ่ะ จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เฟอร์นิเจอร์เหรอ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอะค่ะ ที่ตอบสนองต่อค่าความต้องการของซิม ไม่ว่าจะเป็น อ่า การขับถ่าย ความสะอาด พลังงาน ความหิว ความสนุกสนาน ซึ่งจะต้องอยู่ในกล่องพวกนั้นอะ เดี๋ยวสูตรที่เราใช้นะคะ เราจะใส่ให้ใน description เนาะ แล้วก็จะบอกว่าแต่ละสูตรอะมันคืออะไร ก็ยอมรับเลยนะคะว่าตอนแรกว่างเปล่ามากจริงๆ แต่ว่า พอเราเห็นก้อนสามก้อนนั้นอะเราก็คิดว่าเราอยากจะสร้างบ้าน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสไตล์ไหนหรอกนะ แต่ว่าเป็นบ้านที่ล้อมรอบไปด้วยสระว่ายน้ำ โดยที่ห้องทั้งสามห้องนั้นนะคะ ก็ ก็แบ่งเป็นห้องนอนห้องน้ำเนาะ แล้วก็ห้องครัว ซึ่ง <laughs> นั่นแหละ อย่างที่บอกต้นคลิปว่าเราจะโหลดมาทำไมนะ เพราะว่าสุดท้ายอะเราก็ต้องลบออกอยู่ดี เพื่อที่จะได้วางสระน้ำให้เต็ม เขาเรียกว่าอะไรอะ เต็ม อ่า เต็มล็อต แล้วส่วนพื้นที่ ว่างๆนะคะ ก็จะทำเป็นที่ทานข้าวเนาะ แล้วก็เป็นโซนที่ อ่า มีสิ่งของในการอัพ skill ต่างๆ ซึ่งเราคิดว่าพอนะ และด้านบนนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะวางพื้นเพื่อทำเป็นหลังคานะคะ ในส่วนของที่เป็นห้องอ่ะ เราก็จะยกให้มันสูงกว่าตรงอื่นนิดนึง ดูว่าเดี๋ยวเราจะใส่อะไรเขาได้บ้างเนาะ รอบๆตัวบ้านนะคะ เราใช้รั้วของ Get Together นะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่ตีผนังไว้ตรงเนี้ย เราติดกำแพงของ Jungle Adventure เพื่อที่จะให้อากาศมันโปร่ง เสร็จแล้วลบกำแพงนะคะ คุณนี้บอกว่าใช้ได้แต่ต้องลบออก ทำตามเป๊ะๆเลยนะ นี่ก็คือภายนอกบ้านนะคะ ที่เรา เอ่อ สร้างโครงอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ จะโปร่งๆอย่างนี้นะ แล้วนี่ก็คืออันที่เราตกแต่งภายนอกเสร็จแล้วนะคะ ตรงสระน้ำเราก็จะใช้ก้อนกลมๆของสปาเดย์เนาะที่เป็นน้ำพุรอบๆบ้านก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้เลย ตกแต่งไปด้วยต้นไม้เนาะห้อยระย้าลงมา ด้านหลังก็จะมีทางลงสระว่ายน้ำนะคะ ตรงข้างบนน่ะเราใช้เป็นกระจกใสๆเนาะ แล้วก็พื้นที่บนห้องที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งเป็นสวนดอกไม้ไว้ด้านบนนะ ซึ่งห้องต่างๆนะคะ ก็แบ่งตามนี้ ก็คือห้องนอน ห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัว ห้องแรกนะคะ เป็นห้องน้ำเนาะ ก็มีการเปลี่ยนสีเล็กน้อยนะคะ กลายเป็นโทนสีขาวดำเทาแทน ซึ่งก็จะมีชักโครก มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีเคาน์เตอร์สำหรับ เอ่อ วางอ่างล้างมือ จะบอกว่าอ่างล้างจาน แล้วก็มีกระจกนะคะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็ยังคงเป็นขาวดำเทาอยู่เนาะ โดยที่เราใช้เตียงสองชั้นนะคะ เป็นเตียงแบบ เอ่อ นอนได้คนเดียว ด้านล่างเนี่ยจะเป็นโต๊ะวางคอมพิวเตอร์ ตรงผนังฝั่งหัวเตียงจะมีทีวีนะคะ แล้วก็ใต้ทีวีเนี่ยจะเป็นตู้หนังสือเนาะ ก็ใส่ได้แค่นี้ค่ะ พรมแล้วก็กรอบรูปซะแค่นั้น ได้แค่นี้เลย ทางด้านห้องครัวนะคะ ของทุกอย่าง อ่า หมายถึงว่าเคาน์เตอร์ เตา ตู้เย็น upper cabinet แล้วก็ตัวดูดควันนะคะ มาจาก Home Chef Hustle เหมือนเดิมนะคะ ส่วน เอ่อ ตรงเนี้ยเราเพิ่ม อ่า เครื่องล้างจานให้เนาะ อยู่ใต้ อ่า ไมโครเวฟ แล้วก็จะมีที่ทำขนม ขนมอะไรล่ะ ที่ทำไอติมนะคะ จาก Cool Kitchen มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เครื่องชงชา ส่วนตรงกำแพงตรงนี้เนี่ย เราจะวางเชลฟ์นะคะ ในระนาบเดียวกับ เอ่อ ตู้เย็น แล้ว อ้อ อีกอย่างหนึ่งของห้องครัวก็คือเราได้เปลี่ยนหน้าต่างนะคะ จากเดิมเพื่อให้แบบมันพอดีกับ upper cabinet ก็คงจะวาง เอ่อ อุปกรณ์อะไรมากไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเคาน์เตอร์จะไม่ว่างเนาะ ส่วนเรื่องการตกแต่งด้วยของจุกจิกทั้งหลายอะเหมือนเดิมนะ คือจะเราจะเอามาตกแต่งทีหลัง หลังจากที่วางของสำคัญสำคัญเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราขึ้นมาตกแต่งตรงหลังคานะคะ นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วเนาะ โดยจัดดอกมงดอกไม้ มีคำสร้อยด้วย แล้วก็ทำ อ่า เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ดอกไม้ เป็นเถาวัลย์ เป็นหญ้า เป็นต้นไม้ อะไรก็สักอย่างอะ แบบย้อยลงมาจากข้างบน ก็จะมีการย่อขนาดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้แบบเขาดูแบบไม่ ไม่เหมือนกันเป๊ะๆ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้เราก็ใส่ไว้เนาะ กำแพงห้องน้ำด้านหลังนะคะ เราจะแปะ เอ่อ ที่ปลูกผักเนาะ ของ Eco Lifestyle นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นฝั่งครัวเราจะวางลู่วิ่งจากสปาเดย์ และมุมสระน้ำตรงนี้เราจะใช้กระดานวาดรูปนะคะ แล้วก็ที่นั่งติดกับกระจกของ Spa Day ติดตู้โชว์จาก High School Years นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ ก็มีที่ออกกำลัง มีเพิ่มความ เอ่อ ครีเอทีฟ แล้วก็มีผักสวนครัว ด้านหน้านะคะ เราจะจัดเป็นโซนทานข้าวเนาะ เพราะว่า เอ่อ ในห้องครัว <laughs> ไม่สามารถใส่อะไรได้แล้ว ก็จะเป็นโต๊ะกระจกนะคะ ยาว หก ที่นั่งเหมือนกันค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เอาไว้ชงเครื่องดื่ม เพราะเราดูแบบทรงบ้านแล้วเหมาะแก่การจัดปาร์ตี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เก้าอี้ที่บาร์ไว้ให้สองตัวนะคะ นี่ก็คือตัวบ้านที่เสร็จแล้วของเรานะคะ เหลือแค่ตกแต่งเล็กๆน้อยๆเนาะ ซึ่งของทุกอย่างในนี้นะคะ สามารถใช้งานได้หมดนะ เราได้ test แล้ว ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงแต่งบ้านนะคะ ก็ไหนๆข้างบนเราก็เป็นสวนดอกไม้แล้วอะ เราคือทางเข้าบ้านอะขึ้นมาเราก็เจอแบบดอกไม้ที่แบบแปะกำแพงแบบฉ่ำๆอะ เราก็เลยคิดว่ารอบๆอะเราจะใส่ต้นไม้ใบหญ้า ให้มันดูเขียวขจีนะคะ ก็คือเอาแทรกไปตาม อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าต่าง กรอบหน้าต่างตรงนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่ามีต้นไม้แบบเติบโตอยู่ที่นั่น ด้านข้างนี้เราก็ใส่กระถางต้นไม้ดอกไม้นะคะ แบบจุกๆ เสร็จแล้วก็มาเติมพรมเนาะให้กับ อ่า โต๊ะทานข้าว โดยเราจะย่อเอานะคะ พรมจากเบสเกมนะ เพิ่งเห็นว่ามี ตรงนี้เราก็จะหาโต๊ะมาวางนะคะ เพื่อไม่ให้มันดูแบบอ้างว้างจนเกินไป โต๊ะที่ใช้ก็จะเป็นของสปาเดย์นะคะ แล้วก็มาวางของในห้องนอนนะคะ ซึ่งแพ็คลูกรักค่ะ Kit Everyday ก็เอามาวางไปเลย เหมือนมีคนใช้ชีวิตอยู่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังแก้วน้ำบอร์ดเกม โทรศัพท์กุญแจ เอ่อ ที่ออกกำลังเนาะ แล้วก็แว่นตา ใส่ไปเลยค่ะ ตรงที่ว่างๆนะคะ ใส่ไปให้หมดนาฬิกาด้วยค่ะ แถมให้ทั้งหมดเนี้ยมาจากคิดคิดเดียวนะ ก็คือ everyday อะไรนะ ลืม จำได้แค่ว่ามันเป็น everyday อะ everyday clutter kit เออ ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็แปะพวกผ้าเช็ดตัวชุดคลุมอาบน้ำนะคะ ของเบสเกมมีเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสบู่จาก Snowy Escape อ่ะ ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้จะยังว่างอยู่นะคะ ก็หาของมาวางไปเลย เริ่มจากต้นไม้แล้วหนึ่งนะคะ ที่เหลืออยากได้อะไรก็เอาวาง <laughs> วางวางไว้ก่อน เออ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเลื่อนเคาน์เตอร์ออกมาเนาะ แล้วก็ค่อยจัดวางนะคะ โดยการกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็ย้ายของไปได้เลย A L T อะค่ะ ย้ายของไปวางได้เลยนะ แบบหมุนๆได้ตามใจต้องการ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ลากเคาน์เตอร์กลับไป ตกแต่งด้านนอกด้วย อ่า พวกเขาเรียกว่าอะไรอะ กระดาน ไม่ใช่กระดาน กระดานปะ เป็นภาพวาดอะค่ะ แซงวาดนะคะ เป็นของตกแต่งซึ่งหาได้จากเบสเกม ก็เอามาวาง ให้มันดูรกๆนะคะ กลับมาที่ห้องครัวนะคะ ที่เราได้วางเชลฟ์ทิ้งไว้ ก็คือนึกอะไรไม่ออกเนี่ย ให้ ให้ใส่แก้วมัก แก้วมักใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร จาก เอ่อ Everyday Kit เหมือนเดิมนะคะ ก็เอามาใส่ไว้ได้เลย เพราะมีให้เลือกหลายสวอตสีมากๆ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ใส่จานจาก Home Chef ใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตำราทำกับข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ใส่มีดเข้าไป ทุกอย่างจาก Home Chef และเราก็จะได้ห้องครัวหน้าตาแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือบ้านนะคะ ที่ส่งเข้าร่วมกิจกรรม สามสามสาม เชลหมีหมี ใช่ไหม นี่คือชื่อแฮชแท็กเนาะของคุณหมีหมีซิม ก็คือเป็น Shell Challenge นั่นแหละ เราก็ทำออกมาเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ที่อากาศปลอดโปร่ง อุ๊ย มันต้องเป็นลอลิงปะ ปลอดโปร่ง เออ <laughs> ภาษาไทยวันละคำ มีตู้โชว์นะคะ มีของเยอะแยะมากมาย ในห้องนอนนะคะ ด้วยความที่เป็นขนาดเล็กอะ่ะ มันทำให้มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ และเราก็ได้ใส่สิ่งอำนวยความสะดวกไปทุกมุมห้อง รวมถึงที่นอนที่รับแสงแดด เปิดประตูออกมานะคะ เราก็จะเจอกับสระว่ายน้ำเนาะ แล้วก็วิวหลังบ้านนะคะ เรียกว่าสดชื่นตื่นเต็มตาแน่นอนค่ะ
Ooh. Uh. Oh. Er. Ooh. Ah, Glabe. Huh?
ก็ถ้าดูมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วใครที่ชอบบ้านหลังนี้นะ สามารถเข้าไปโหลดได้เลยที่แกลเลอรี่ของเราเนาะ เอ สาม ไอ โอ ยู underscore S T นะคะ ก็เข้าไปโหลดกันได้ค่ะ บ้านหลังนี้ไม่มี mod ไม่มี ซี ซี นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณหมีมีซิมมากๆสำหรับ challenge นี้ คือสนุกมากจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าให้สร้างเองเนี่ย ก็คงคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะสร้าง shell แบบไหนนะ ก็หวังว่าบ้านหลังนี้นะคะ จะถูกกฎกติกาแล้วก็คุณมีได้ทัวร์บ้านนะ สุดท้ายนะคะ แบบท้ายจริงๆนะคะ ใครที่ชอบบ้านหลังนี้เนาะ เราก็อยากจะให้กดไลค์คลิปนี้ให้เราด้วยนะแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องเราด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดซับนะคะ หรือถ้าชอบมากๆเนี่ย แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรดูได้นะคะ ไม่ว่ากันจะยินดีมากๆนะคะ และและและ ก็สำหรับใครนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เราสร้างอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ หรือว่าจะติจะชมอะไรคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆ และถ้าเกิดว่าใครมี challenge อะไรสนุกๆมาแนะนำก็บอกเราได้นะ ถ้าเรามีเวลาเราแบบอยากจะหาไปทำมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราแบบนั่งคิด shell เองอะบางทีมันคิดไม่ออกไง ถ้าเกิดว่ามี shell มาให้ หรือว่ามีกฎมีอะไรมาให้ มันก็จะทำให้เกมสนุกมากขึ้นนะคะ ยินดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบมีใครอยากจะให้ทำอะไร สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอตัวก่อนเนาะ ก็ซิมเราก็คือหลับไปแล้วนะคะ ไม่รู้จะไหม้แดดตอนไหนนะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมกันมาจนจบนะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย